กับเกมวูคอง กดสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมเพื่อโจมตีเป็นวงกว้างครับเป็น Y นี่โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องทุบทุบ ปิ้งปิ้ง บล็อกดิบล็อกดิ หลบก่อนหลบก่อน โอ้ระเบิด นี่ นี่เจอซ้ายทะลวงไส้ กดสี่เหลี่ยม stun charge attack เหรอ บัวเขาให้ นี่ stun ได้ด้วยครับ โอ้โหทะลุ ย่างสุด ดูยังไงก็เป็นวูคองอ่ะตอนเนี้ย เหมือนลิง บันเทิงเริงใจ โดนขังแล้วครับ เฮ้ยเปิดประตูให้หน่อยสิเว้ย เขาก็คงเหมือนจะตกใจเราเหมือนกันเลย เป็นใครก็กลัวครับอย่างนี้ดูดิ มองบนแล้วโอ้โห นี่มัน โรงงานผลิตหุ่นยนต์ลอยฟ้านี่หว่า โอ้โหคือจะบอกว่าต้องไปข้างหน้านั่นนะ ยังไงมันมีกระพริบตรงนี้ เดี๋ยวเราก่อแล้วล็อกตามกำแพงไปครับ มันเป็นยานลอยฟ้าดูดิ แพนดูมุมกล้องได้ด้วย ครับ เดี๋ยวต้องไปทางไหนวะอ๋อต้องอ้อมนี่ครับ โอ้มันเล่นอยู่ตรงปีกเครื่องเลยอะดูดิ โอ้ดูดิทุกคนครับ ข้างล่าง เป็นทะเลนะครับ โหวิ่งโคตรเร็ว วิ่งเป็นลิงเหมือนลิงจริงๆอ่ะ มา หุ่นยนต์มันอยาก เปี้ยงสามตัวสตันสามไหม เปี้ยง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  ถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหเป็นชุดไอ้บล็อกไม่ได้เหรอ ก็กดบล็อกอยู่นี่ ปูวะเข้าไปแตกหนึ่งไปหนึ่งโอ้ล่วงไปแล้วครับ เฮ้ยโอ้มันหลบมันหลบนี่มันก็หลบเป็นเหมือนเรานี่หว่าเอ้ยโอ้ดูหน้าเขา ยังดุ ล่วงละล่วงละเดี๋ยวเกือบ ต้องไปทางไหนครับเข้าไปนี้ เอ้ยถึงอยู่ ข้างนั้นไปได้ไหม หรือว่าเข้าประตูนี้ครับ เข้าไม่ได้แปลว่าต้องให้กระโดดข้างๆอ๋อนี่ไง ปีนขึ้น ขวา แล้วก็ขวาอีก ขวายาวๆอ๋อกดลง ต้องสังเกตเอานะครับว่ามันกระพริบตรงไหนก็กดลงตามตรงนั้นนะ มันเป็นลิงดีๆนี่เองอ่ะ ปีนโคตรเก่ง ฮึบ โดด เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่โอ้โดนไอ้ควันไอ้พ่น ขนไม่ร่วงหมดแล้วเลยเนี่ย โอเคครับไปต่อ อะไรวะน่ะเฮ้ย เอ้ามีไอ้นั่นด้วยเหรอหอเทพีสันติภาพ เทพีเสรีภาพครับ มันอยู่ประเทศอะไรวะ <laughs> ลืม ไปต่อได้ไหมคิดว่าไม่น่าจะได้แล้วครับน่าจะเข้าข้างใน ที่เอาไปมาแล้วก็ถึงเกือบจะถึงด้านหน้าของยานแล้วนะครับ เรียกว่าเรือเหาะได้ไหมเรือเหาะดีกว่าเนาะ กด O เพื่อใช้ โอ้งัดมันใหญ่ <laughs> งัดถังงัด โอ้ระเบิด เอาอย่างนี้เครื่องไม่ร่วงเหรอเนี่ย โอ้ยานถล่มครับ ปีกพังแล้ว ดันไปปาแม่นด้วยนะไปถูก ปีกของเครื่องครับ โอ้แถวนี้เป็น น่าจะสมัยเก่าไหมมันนานละ ดูเหมือนเป็นป่าไปหมดแล้ว น่าจะรกร้างนานแล้วครับ เฮ้ยโอ้ให้ทำอะไรวะเนี่ย โอ้นึกว่าเป็น cutscene ตายสิครับนึกว่า cutscene ไปกันใหม่ อ๋อมันจะชนตึก ต้องรีบหนี อันนี้คือผมกดขึ้นรัวๆเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย ทันไหมเนี่ย โอ้ยทันอยู่ใช่ไหม ผมไม่รู้หรอกผมกดขึ้นรัวๆตอนเนี้ย ได้อยู่ครับได้อยู่รอดอยู่ ซ้ายมือ ซ้ายอีกไหมโอเคครับ ย่านอย่างใหญ่ เฮ้ย โอ้โห เกือบ ไม่บ้า ไป ตีข้างนี้ ข้างบน ข้างบนครับ มีไอ้ตัวเกาะ แล้วก็ไปซ้ายอีก ปีน โอ้ดูเมือง ไปไปไป ไม่ใช่เวลามาชมวิว เฮ้ย เอกละ 8ละ <laughs> เกาะหน้าเครื่องเลย โอ้โห อย่างนี้ก็ล่วงสิครับ โอ้พวกหุ่นยนต์ อ๋อ มันเกาะไอเขาเรียกอะไรกระสวยเหรอ กระสวยอวกาศ อารมณ์เหมือน เขาเรียกอะไรผมไม่รู้จักที่อยู่เครื่องบินอะที่มันจะตีตัวเรามา เก้าอี้นิรภัยอะไรเขาเรียก น่าจะเจ็บครับ นี่ถือว่าสนุกดีอยู่นะ เป็นเพลินดี